ยอมรับสารภาพออกสื่อ แอบอิจฉาเปิ้ล หัทยา เผยสัมพันธ์ที่แท้จริง ตู่ นันทิดาและตั้ว ศรัณยู หลังยอมเผยความลับในใจ หากย้อนกลับไปได้รับเกียรติร้องเพลงพักตรงนี้ ในงานพระราชทานเพลิงศพของตั้ว ศรัณยู วงษ์กระจ่าง สำหรับตู่ นันทิดาแก้วบัวสาย ซึ่งเจ้าตัวบอกว่าสาเหตุที่เลือกเพลงนี้เพราะความหมายดี ไม่ว่าพี่ตั้วจะอยู่ตรงไหน พอตื่นมาจะได้เจอในที่สงบ นอกจากนี้ตู่ นันทิดายังบอกว่าเมื่อก่อนตัวเองนั้นเป็นแฟนละครตัวยงของตั้วเลยก็ว่าได้ พอรู้ว่าแต่งงานกับเปิ้ล หัทยา เคยรู้สึกแอบอิจฉา เพราะเป็นผู้ชายที่มีเสน่ห์มาก ถามว่าทำไมถึงเลือกเพลงนี้มาร้องในงานพระราชทานเพลิงศพพี่ตั้ว ศรัณยู ตู่ได้ตอบว่าในวันนั้นนั่งคุยกับพี่เอกธเนศ รวมถึงคุณอ๊อฟพงษ์พัฒน์ด้วยพี่เอกถามว่าจะเลือกเพลงอะไรดี แล้วพี่เอกก็เลยบอกว่าเอาเพลงพักตรงนี้ไหมของพี่เบิร์ดธงชัย เราบอกเลยว่าตอนสุดท้ายของเพลงนี้ที่บอกว่าตื่นขึ้นมาแล้วเดินต่อไปตามทาง พี่เอกเลยบอกว่าตื่นคำนี้มีความหมายดี ถ้าใช้ในภาษาธรรมะ คือการตื่นรู้ ตื่นที่ไหนก็สงบ ได้ฟังจากคำที่พี่เอกเล่ามาว่า เมื่อตอนที่คุณตั้วจะจากไป คือสงบจริงๆ เพราะพี่เอกบอกว่าถ้าอยากจะไปตอนไหนก็ไปนะตั้ว เลยรู้สึกว่าเอาเพลงนี้แล้วกัน ก็บอกพี่ตั้วไปว่าไม่ว่าพี่ตั้วจะไปอยู่ที่ไหนก็ตามที่ตรงนั้นคือที่ที่พี่ตั้วตื่นขึ้นมาในทุกวัน ก็จะเป็นที่ที่สงบ สว่างและสะอาด เราเชื่อแบบนั้น เมื่อวานก่อนจะมาพี่ก็ซ้อม ร้องไห้ไปเรียบร้อยแล้ว และบอกกับตัวเองว่าวันนี้แน่นอนว่าทุกคนมีความอาลัย แต่เราได้ยินคำที่พี่ตุ้มพูดว่าสุภาพบุรุษ แล้วเราได้เห็นผู้ชายคนหนึ่งที่เราชื่นชอบ ในฐานะที่เป็นศิลปินนักร้องที่ชื่นชม พี่รู้สึกว่าผู้ชายคนนี้อยู่ในเส้นทางของความดีงาม วันนี้ถ้ายิ้มเราก็จะยิ้มทั้งน้ำตา วันนี้เราไม่ควรจะร้องไห้สำหรับพี่ตั้ว วันนี้เป็นวันที่เราต้องการจะส่งจิตที่สะอาดที่สุด เราทุกคนมาส่งจิตที่สะอาดใสสว่างให้กับพี่ตั้ว วันนี้ก็ได้ทำอย่างดีที่สุดให้กับพี่ตั้ว ถามว่าเรามีความผูกพันกับพี่ตั้วยังไงบ้าง ตู่ได้ตอบว่าจริงๆแล้วชื่นชมพี่ตั้วเป็นการส่วนตัว สมัยก่อนเราตามไปดูพี่ตั้วที่คณะอักษร พี่ตั้วเล่นละครเวทีเรื่องพรายน้ำ น่าจะเป็นเรื่องที่พี่ขอเข้าไปดูเลย ในฐานะแฟนตัวยง จริงๆตัวพี่เองมีความใกล้ชิดกับพี่เปิ้ล หัทยา ด้วยสายงานที่มาในเส้นทางดนตรีเหมือนกัน พอวันหนึ่งเราได้รู้ว่าเปิ้ล หัทยาแต่งงานกับศรัณยูหรอ มีความรู้สึกว่าโอ้โห นี่คือดาราในดวงใจฉันเลยนะ มีความรู้สึกว่าดีจังเลย เรารู้สึกว่าแอบอิจฉาเปิ้ลด้วยซ้ำ เพราะว่าพี่ตั้วทั้งหล่อมีเสน่ห์ เป็นผู้ชายที่อ่อนโยน เป็นคนที่ดูแลความรู้สึกทุกคน เป็นสุภาพบุรุษ ให้เกียรติ ความนอบน้อม และความมีเสน่ห์ของพี่ตั้ว เขาเป็นคนที่ขี้เล่นใจดี ถามว่าพี่ตู่เองก็ได้เข้าร่วมพิธีกับเขาตั้งแต่วันแต่งงาน ตู่ได้ตอบว่าใช่ค่ะ วันนั้นก็บอกเปิ้ลว่าเราขอเป็นเพื่อนเจ้าสาวนะ คืออยากจะเห็นคนที่เราชอบด้วย แล้วน้องสาวเราได้แต่งงานกับศรัณยู มันสวยงามจริงๆค่ะ หลายๆครั้งที่มีเวลาคุยกันเรื่องลูก ลูกหนุนลูกหนัง เป็นช่วงวัยที่เกิดมาใกล้เคียงกัน เป็นรุ่นน้องของน้องเพลง เชื่อแน่ว่าเปิ้ลจะดูแลลูกให้ได้ดีที่สุด เปิ้ลเองก็เป็นผู้หญิงที่เก่งที่สุด เชื่อแน่ว่าอย่างที่พี่ตั้วบอก อยากทำอะไรก็ทำ ให้ฝันเป็นจริง ให้มุ่งมั่น ให้ไปถึงที่สุด พี่เชื่อว่าคำคำนี้ไม่ได้บอกแค่ภรรยา แต่หมายถึงเราด้วยที่อยู่ตรงนี้